คอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่า ทฤษฎีใหม่ชี้อีก สิบห้า ปีมีหนาว ทฤษฎีใหม่ชี้อีก สิบห้า ปีมีหนาว วัฏจักรสุริยะจะอ่อนลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักดาราศาสตร์ได้สร้างแบบจำลองของวัฏจักรสุริยะใหม่ ซึ่งอธิบายการเกิดวัฏจักรสุริยะ และพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลการพยากรณ์นี้ยังบอกอีกว่าโลกอาจเข้าสู่ยุคแห่งความหนาวเย็นอีกครั้งในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า ศาสตราจารย์วาเลนตินา ชาโควา ได้นำเสนอแบบจำลองและผลการพยากรณ์นี้ในที่ประชุมสมาคมดาราศาสตร์หลวงแห่งสหราชอาณาจักรที่แลนดิดโนเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ปีมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าดวงอาทิตย์มีกัมมันตภาพที่ขึ้นลงเป็นวัฏจักรโดยมีค่าประมาณ สิบเอ็ด ปี แต่ละวัฏจักรมีค่าผันแปรไประหว่าง สิบถึงสิบสอง ปี โดยที่ไม่มีแบบจำลองใดอธิบายถึงที่มาได้ นักฟิสิกส์สุริยะจำนวนมากเชื่อว่าวัฏจักรนี้เกิดจากปรากฏการณ์ไดนาโมที่เกิดขึ้นโดยกระแสไหลวนของแก๊สร้อนภายในดวงอาทิตย์ ล่าสุดชาโควาและคณะได้เสนอทฤษฎีใหม่ แบบจำลองของทฤษฎีนี้อธิบายว่าไดนาโมชุดที่สองอยู่ใกล้ผิวดวงอาทิตย์มากกว่า ทฤษฎีใหม่นี้อธิบายและพยากรณ์วัฏจักรได้อย่างถูกต้องแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ ชาโควาอธิบายว่าเราพบว่าองค์ประกอบคลื่นแม่เหล็กปรากฏเป็นคู่เกิดจากชั้นสองชั้นภายในโครงสร้างของดวงอาทิตย์ทั้งสองมีวัฏจักรประมาณ สิบเอ็ด ปี ช่วงคาบต่างกันเล็กน้อยและเหลื่อมเวลากัน ตลอดระยะเวลาของวัฏจักรคลื่นทั้งสองเปลี่ยนแปลงขึ้นลงระหว่างซีกเหนือและซีกใต้ของดวงอาทิตย์ เมื่อรวมคลื่นทั้งสองเข้าด้วยกันและเปรียบเทียบผลที่ได้กับข้อมูลจากการสังเกตการจริงของวัฏจักรปัจจุบัน พบว่าทฤษฎีใหม่นี้มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เมื่อนำแบบจำลองนี้มาพยากรณ์จำนวนจุดมืดเฉลี่ย ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งของวัฏจักรสุริยะ ก็พบว่าให้ผลใกล้เคียงกับค่าที่ได้จากการสังเกตการณ์มากเช่นกัน คณะของชาโควาคิดแบบจำลองใหม่นี้ โดยอาศัยเทคนิคที่เรียกว่าการวิเคราะห์องค์ประกอบหลักจากการสังเกตสนามแม่เหล็กที่ได้จากหอสังเกตการสุริยะวิลคอกในแคลิฟอร์เนีย นักดาราศาสตร์กลุ่มนี้ได้ตรวจสอบกัมมันตภาพด้านสนามแม่เหล็กในช่วงสามวัฏจักรที่ผ่านมา ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด เมื่อมองไปยังอนาคตข้างหน้า วัฏจักรถัดไปจะเป็นวัฏจักรที่ ยี่สิบห้า แบบจำลองใหม่นี้คาดการณ์ว่าคลื่นทั้งสองจะเหลื่อมเวลากันมากขึ้น และจะถึงช่วงสูงสุดของวัฏจักรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนในวัฏจักรที่ ยี่สิบหก ซึ่งอยู่ในช่วงทศวรรษที่ สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ คลื่นทั้งสองจะเหลื่อมกันมากขึ้น จนถึงกับต้านกันเอง ส่งผลให้กัมมันตภาพสุริยะลดลงเป็นอย่างมาก ชาโควาเสริม เราเชื่อว่าปรากฏการณ์แบบนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดช่วงต่ำสุดมอร์เดอร์ ช่วงต่ำสุดมอร์เดอร์ หมายถึงช่วงเวลาระหว่างพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกัมมันตภาพน้อยมาก แทบไม่มีรายงานการพบเห็นจุดมืดบนดวงอาทิตย์เลย และเป็นช่วงที่อากาศในยุโรปหนาวผิดปกติ ถึงระดับที่น้ำในแม่น้ำเทมส์แข็งเป็นน้ำแข็งในฤดูหนาว นักวิทยาศาสตร์เปรียบเปรยช่วงเวลาดังกล่าวว่าเป็นยุคน้ำแข็งย่อม หากแบบจำลองของชาโควาถูกต้อง อีก สิบห้า ปีข้างหน้า เราคงไม่ต้องบ่นว่าอากาศร้อนกันอีกนาน เพราะโลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งย่อมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ค่ะ คอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสมาคมดาราศาสตร์แห่งประเทศไทย และ โฟร์ดีไทย ดอท คอม ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป สวัสดีค่ะ